หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโล ท่านเคยสอนเอาไว้เสมอว่า ทานบารมีนี้อย่าได้ขาด แต่หากขาดทานบารมีแล้วจะสร้างบารมีอย่างอื่นมันก็ไม่สะดวก ตัวท่านเองก็ได้สร้างทานบารมีมาตั้งแต่บวช เมื่อบวชใหม่ๆก็ออกบิณฑบาต ท่านขาดแคลนเกี่ยวกับเรื่องอาหารหวานคาว ไม่ค่อยจะมีคนมาใส่บาตรกับท่าน แต่ท่านก็ยังออกบิณฑบาตไปตามปกติถึงสามวัน วันที่สามก็ได้ข้าวมาปั้นหนึ่ง กับกล้วยผลหนึ่ง กลับมาแล้วก็ตั้งใจที่จะลงมือขบฉัน พอดีเหลือบไปเห็นสุนัขแม่ลูกอ่อนผอมโซทีเดียว ท่านก็คิดในใจว่า มันคงหิวเช่นเดียวกับที่เรากำลังหิว จึงแบ่งปันอาหารที่ได้มาในวันนั้นอย่างละครึ่ง ให้ข้าวไปครึ่งปั้น กล้วยครึ่งผล แล้วท่านก็อธิษฐานจิต ในวันนี้เราก็ถึงที่สุดแห่งความหิว สุนัขแม่ลูกอ่อนก็ถึงที่สุดแห่งความหิว ที่สุดต่อที่สุดมาเจอกัน เราจึงได้สร้างมหาทานบารมี ขออานุภาพแห่งมหาทานบารมีนี้ จงอย่าได้อดอยากยากจนอีกต่อไปเลย และด้วยอานุภาพแห่งมหาทานบารมีในคราวนั้น เพียงแค่ข้าวครึ่งปั้นกับกล้วยครึ่งผลทำให้ท่านสมบูรณ์ไปด้วยปัจจัยสี่ได้บำรุงเลี้ยงภิกษุสามเณรถึงวันละห้าร้อยรูปเป็นเวลาหลายสิบปี จนกระทั่งตลอดชีวิตของท่าน เพราะฉะนั้นท่านจึงย้ำบ่อยๆว่า จะทำบารมีอะไรก็ทำไปเถิด แต่อย่าขาดทานบารมี เพราะทานบารมีนี้จะเป็นเครื่องสนับสนุน ให้เราได้สร้างบารมีอย่างอื่นได้อย่างสะดวกสบาย